แม่เลี้ยงลูก ป้อนข้าวลูก ก็ดูเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ เพราะแม่ต้องเลี้ยงลูก แต่ลูก ป้อนข้าวแม่ดิ เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ หาที่ไหนไม่ค่อยได้ ต้องรอโอกาสที่ลูกเขามีน้ำใจ ลูกเขานึกได้ แม่ จูงมือลูกไปเที่ยวไหนต่อไหน ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ลูก จูงมือแม่ไปเที่ยว เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ต้องหาโอกาส ต้องหาใจ ต้องมีใจที่จะพาแม่ไป แต่ไหนแต่ไร แม่ อุ้มลูก ไปไหนต่อไหน ก็เป็นเรื่องปกติ แม่จะต้องดูแลลูก แต่ลูก อุ้มแม่ คราใด มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ มันต้องหาโอกาสและเวลา โอกาสไหนบ้าง ที่ลูกๆจะได้ทำสิ่งนี้ ลูกๆครับ เป็นใหญ่ เติบใหญ่ ตัวเองเป็นใหญ่เป็นโต หาโอกาส ทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต หาโอกาส ที่ป้อนข้าวแม่อย่างมีความสุข จูงมือแม่ไปไหนอย่างมีความสุข อุ้มแม่อย่างอบอุ่นมีความสุข เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ หามันให้ได้ หาโอกาสให้ได้ ในขณะที่แม่รู้สึกมีความสุข รู้สึกอบอุ่น รู้สึก รัก